ว้าว อันนั้นจ้างสิเนาะ สวยมากเลย ธรรมชาติ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเก็บชานะคะ มาเก็บชาอูหลงจ้า เอาป้าพยาจะไล่เดแล้วบอดี โอ้ กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อยเพราะเราเดิน นะคะ ธรรมชาติ เดี๋ยวยัง ไอ้แฟนบิเจยาจงวะ จ้า ดูสิ ชาสวยมากเลยนะจังชิโนระเบิด โอ้จีจูกะจุยเนี่ย นี่ ถึงฤดูเขียวขจีแล้วนะคะ ดูสวยงามมาก ว้าว เป็นธรรมชาติของเรา บอกว่าเราหนุ่มมือเดี๋ยวนะใช่ไหม บอกหนุ่มละ อ๋อ ชาสวยมากเลยค่ะ ชาอูหลงนะ มาเก็บทั้งหมด 15 คนนะคะ ซึ่งอาจจะได้เดงเอาปะพยาเราปกของเราบยาเด บรรยากาศสวยมาก วิวดี โอ้ย แบกชาขึ้นเขานะคะ แบกชาขึ้นเขา สู้ๆ นะคะ โอ้ย ปะ ชิโนโรบอละ ชอทิวจีคำเงอ ชอดาวจีได้ดาวไม่แน่ นั่นนี่เดือฟังอะ พี่นั่งก็บ่าพี่ยาแม่ ก็พี่เดือปะ ว้าว กินข้าวจ้า กินข้าว เดี๋ยวจะมาเด้ กับข้าวแต่ละอย่างน่ากินมากเลยค่ะ วันนี้เราขึ้นเราไปงานดีดีนะนี่
ทุกคนเลย
กินมะม่วงจ้า มะม่วงยำเนี่ยจ้ามาเด้
ยาคุยาเจยาชูกากาเลยเจ จะเก็บได้ที่ทันเนี่ยกาเลย
อร่อย อร่อยเกลือ
มาสิเลย
อ่ะ จะดำแท้
Aqghoer laer ju paq laer pi nae uq laer ghae-euq gar gheudzae nga laer-euq aqjeq gheudzae nga laer.
Kaqtir baf or nae paftawf nae, gheu or ngaq deuq nga pae teu. Kaqtir dov-eu beu.
Nawnyaf ma zaq nae-euq gheudzae dov yaf nga laer-euq pi uq yaer gar nae.
Kuirlar. Dov dur nya. Maqmawr lof dur mya.
Maqmawr lof dur mae.
Arlof kuirlar baw ni tiqbymr dzaq nga siq.
ใครอยากกินก็ตามมาเลยนะคะ
เก็บชาจ้า เก็บชาหลงนะคะ เอาบอกปอยเจเจ ใครมีใจก็ตามมา โห ตามมาไม่ทันแล้วมั้งเวลาเนี้ย <laughs> ป้าพญาชิงงาอะไรดี
สองคนกำลังหลับอยู่
ยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นเลย
ไม่ต้องรีบ ยกเร็วๆ วันนี้รวยเฮีย วันนี้รวย <laughs> วันนี้รวย <laughs> วันนี้รวย วันนี้รวย ยกมาเลย อือจู อือจู <laughs> Laer haeq na. Bawle le lar laer nga ngaq ghoer par ha. Ngar bawq cav lar. <laughs> Cav lar. Ngar bawq cav. Saef-eu ma. เก็บชาจ้า นี่เราให้ดูชาของเรานะคะ ดู ยอดชาสวยมากเลย Pov nar nmr sher nawr ngaq-euq par paeq-a lor bawqtsav. ดูบรรยากาศโดยรอบด้วย ว้าว สวยงามมาก เก็บชาหมดแล้วจ้า Lawr bawq bawq yaq tsuif jir ma de, ngaq-euq par paeq-a tsuif lar-euq de. เก็บหมดแล้วนะคะ เก็บหมดแล้ว กลับบ้านกันค่ะ มาเก็บ 15 คนนะคะ กลับแล้วนะคะ กลับแล้ว Ler ma de, tsuif jir ma de. เก็บชาหมดแล้วนะคะ กลับแล้ว Ler ma.